สัมผัสบรรยากาศแห่งศรัทธาที่วัดหลักสี่ราชสโมสร เมื่อก้าวเข้าสู่วัดหลักสี่ราชสโมสร คุณจะได้พบกับบรรยากาศร่มรื่นของต้นไม้น้อยใหญ่ที่ให้ความสงบและเย็นสบาย ลมพัดเอื่อยๆพาเสียงสวดมนต์เบาๆ ลอยมากระทบหู สร้างความรู้สึกสงบในใจเบื้องหน้าคือ หลวงพ่อโต พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ สีทองเหลืองอร่ามจากแผ่นทองที่ผู้ศรัทธาปิดไว้ตลอดหลายปี พระพักตร์ของท่านยิ้มละไม เปี่ยมด้วยเมตตา ราวกับรับรู้คำอธิษฐานของผู้มากราบไหว้ ด้านข้างมีศาลาการเปรียญที่ตกแต่งอย่างสวยงาม พร้อมพื้นที่สำหรับนั่งสมาธิและปฏิบัติธรรม รอบบริเวณวัดมีรูปปั้นพุทธประวัติ รายล้อมไปด้วยเสียงเจื้อยแจ้วของนกที่มาอาศัยร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ บริเวณลานวัดคึกคักด้วยผู้คนที่เดินทางมาสักการะ นำดอกไม้ธูปเทียน และพวงมาลัยมาถวาย พร้อมตั้งจิตอธิษฐานให้ชีวิตพบแต่ความราบรื่น ก่อนจะเดินไปยังศาลาเสี่ยงเซียมซี เพื่อรับคำทำนายแห่งโชคชะตายามเย็น เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า พระอุโบสถหลังเก่า ที่มีสถาปัตยกรรมโบราณอันงดงามสะท้อนกับแสงสุดท้ายของวัน สร้างบรรยากาศที่สงบเย็นและเต็มไปด้วยมนต์ขลัง หากคุณกำลังมองหาสถานที่แห่งความศรัทธา ที่ซึ่งจิตใจจะได้สัมผัสถึงความสงบ สัมผัสบรรยากาศแห่งศรัทธาที่วัดหลักสี่ราชสโมสร เมื่อก้าวเข้าสู่วัดหลักสี่ราชสโมสร คุณจะได้พบกับบรรยากาศร่มรื่นของต้นไม้น้อยใหญ่ที่ให้ความสงบและเย็นสบาย ลมพัดเอื่อยๆพาเสียงสวดมนต์เบาๆ ลอยมากระทบหู สร้างความรู้สึกสงบในใจเบื้องหน้าคือ หลวงพ่อโต พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ สีทองเหลืองอร่ามจากแผ่นทองที่ผู้ศรัทธาปิดไว้ตลอดหลายปี พระพักตร์ของท่านยิ้มละไม เปี่ยมด้วยเมตตา ราวกับรับรู้คำอธิษฐานของผู้มากราบไหว้ ด้านข้างมีศาลาการเปรียญที่ตกแต่งอย่างสวยงาม พร้อมพื้นที่สำหรับนั่งสมาธิและปฏิบัติธรรม รอบบริเวณวัดมีรูปปั้นพุทธประวัติ รายล้อมไปด้วยเสียงเจื้อยแจ้วของนกที่มาอาศัยร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ บริเวณลานวัดคึกคักด้วยผู้คนที่เดินทางมาสักการะ นำดอกไม้ธูปเทียน และพวงมาลัยมาถวาย พร้อมตั้งจิตอธิษฐานให้ชีวิตพบแต่ความราบรื่น ก่อนจะเดินไปยังศาลาเสี่ยงเซียมซี เพื่อรับคำทำนายแห่งโชคชะตายามเย็น เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า พระอุโบสถหลังเก่า ที่มีสถาปัตยกรรมโบราณอันงดงามสะท้อนกับแสงสุดท้ายของวัน สร้างบรรยากาศที่สงบเย็นและเต็มไปด้วยมนต์ขลัง หากคุณกำลังมองหาสถานที่แห่งความศรัทธา ที่ซึ่งจิตใจจะได้สัมผัสถึงความสงบ